ครับผมสวัสดีครับผม ช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายก่อนนอนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับผม ดาวโจนส์ผมจะให้สังเกตให้สังเกตก่อนครับยังไม่ได้ยังไม่ได้วางให้สังเกตก่อนครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ดาวโจนส์เปิดห้าเจ็ดหกหกนะครับ ปิดฟังดีๆนะครับปิดสามสี่เจ็ดห้าเมื่อวานเมื่อวานเปิดแปดสองสามสี่ปิดเจ็ดสองไอ้สองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเห็นไหมครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะให้เกินเกินดูก่อนวันเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์ปิดห้าเจ็ดเอ้ยเมื่อวันศุกร์เปิดห้าเจ็ดใช่ไหมปิดเจ็ดห้ามาทั้งคู่เลยเมื่อวานนี้เปิดสองแปดสามสี่ใช่ไหมสังเกตนะหลักหน่วยสองยังมาอยู่เลยเห็นไหมหลักหน่วยเจ็ดก็ยังมาปิดเจ็ดให้สังเกตดูนะครับเผื่อวันนี้เผื่อวันนี้ถ้าใครไม่ชอบแนวทางผมก็จับไหลตัวเปิดนะครับโอเคครับมาฟังวันนี้เปิดดาวเปิดนะวันนี้เปิดยี่สิบสี่สิบเอ็ดหกสามเปิดหกหนึ่งหนึ่งแปดสี่ใช่หกหนึ่งหนึ่งแปดสี่ถ้าใครชอบไหลตัวเปิดก็หนึ่งนะครับแต่ผมไปดูคร่าวๆมาแล้วเห็นตัวเปิดหกหนึ่งหนึ่งแปดสี่อ่ะมันเหมือนนิบ่ายวันนี้ครับแต่นิบ่ายมันเปิดสี่แปดหนึ่งหนึ่งถ้าใครถ้าใครจดถ้าใครจดตัวเปิดตัวปิดนิบ่ายอ่ะจะรู้เลยเอ๊ะทำไมคล้ายๆกันโอเคผมก็เลยจับนิบ่ายเป็นหลักเลย <laughs> โอเคดาวคืนนี้เด่นนะครับไม่ใช่ดาวขอโทษนะครับขอประทานโทษมันพิมพ์อัตโนมัติ <laughs> เด่นสองห้าครับผมจับผมจับตามนิเคอีเลยสองห้าฟันสองครับฟันสองนะครับฟันสองนะผมจะวางพอดีผมก๊อปปี้มาโอเคนี่ชุดนี้ครับดาวนะครับสองห้าฟันสองนะครับเจาะ ชุดนี้ครับหนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้าสอง แล้วก็เบิ้ลสองสองครับเบิ้ลสองสองนะครับ หลักร้อยหลักร้อยใส่ห้านะครับหลักร้อยใส่ห้า ผมเห็นสังเกตอ่ะมันเปิดเหมือนกันไงแต่ความน่าจำเป็นผมก็เอ๊ะ ดาวกับนี้สังเกตนะสังเกตดาวไหมดาวสองเจ็ดเจ็ดเก้าวันนี้สองเจ็ดเก้าลงมานี้หมดเลย มาทุกตัวเลยนะครับเมื่อเช้านี้ออกเจ็ดสองใช่ไหม บ่ายก็ออกมาทั้งเก้าทั้งสองเลย ก็เป็นไปได้ที่นี้จะกลับมาคืนหาดาวผมก็เลยฟันชุดเดียวครับชุดนี้ครับ สองสองเก้าห้า วันนี้ชอบสองสองเม็ดเดียวครับ ขอประทานโทษครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ผมก็จับตามเพราะว่าเห็นมันสัมพันธ์กัน ดาวมานี้นี้มาคงจะมาดาวมั่ง สังเกตดูผมก็เลยโอเคเห็นมันเปิดคล้ายๆกัน แต่ถ้าใครชอบไหลตัวเปิดก็ผมก็แนะนำว่าเป็นหนึ่งนะครับถ้าเป็นแนะนำก็เป็นหนึ่งผมว่ามันน่าจะยังไหลต่อแต่ส่วนตัวผมเห็นนะผมชอบอะไรที่มันท้าทาย <coughs> ขอทานโทษครับมันแหวกแนวดีและอย่างมันเปิดคล้ายคลึงกันเลยอ่ะนี่เปิดสี่แปดหนึ่งหนึ่งปิด ปิดห้าเก้าสองสองใช่ไหมอันนี้สลับกันหน่อยนึงดาวเปิดหกหนึ่งหนึ่งแปดสี่ มันต้องปิดคล้ายๆกันอ่ะมันต้องสองสองห้าเก้าหรือเก้าห้าเนี่ย โอเคครับ ขอโทษครับ คอแห้งพอดี จะง่วงนอนแล้ว ขอประทานโทษด้วยโอเคนะครับดาวคืนนี้นะครับฝันสองสองเม็ดเดียวครับ ชุดรวยครับสองสองเก้าห้าแต่อย่าลืมนะครับผมจับผมจับคู่บวกนะครับเพราะดาวมันเปิดบวกแต่กว่าจะปิดตีสี่เราไม่ทราบว่าดาวจะปิด จะปิดบวกหรือปิดลบงั้นผมยึดไว้ก่อนคือเด่นสองถ้าใครชอบรูดก็รูดสองใครชอบเจาะก็หนึ่งสองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้าสองนะครับแล้วก็เบิ้ลสองสอง สำหรับตัวเองผมชอบผมชอบ สองสองเม็ดเดียวครับ ถ้าชุดของมันก็ถ้าปิดบวกก็จะตรงนี้เลยสองสองเก้าห้า โอเคครับขอให้รวยดาวนะครับขอให้รวยดาวขอให้รวย ขอให้รวยรัสเซียอังกฤษเยอรมันนะครับถ้าใครเล่นหุ้นไอ้ใครเล่นฮานอยก็วันนี้ก็ มา มีอ๋อใช่ผมฟันผิดฮานอยพิเศษเพราะว่าจะมันมีระหว่างเบิ้ล เบิ้ลต่อกับพี่น้องผมดันฟันเบิ้ลมันมาพี่น้องเห็นไหม นอยปกติลูดเข้า นอย วี ไอ พี เจาะเข้านอย วี ไอ พี เดินดีเขาครับสี่วันรวด โอเคครับขอให้รวย ดาวโจนส์นะครับขอให้รวยดาวโจนส์ครับ อย่าลืมนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องอาร์ตนะครับใครไลค์ขอให้รวยครับใครแชร์ขอให้รวยครับใคร dislike ผมขอให้ท้องเสียครับโอเคครับ คุณนายครับ สรังเงโยครับ